สบายดีทุกคนไม่มีม,นมนนันองปลาฮะเมาปลาฮะนี่เนาะงปลาทั้งลังเนี่ยปีนี้ก็อายุสิบเก้าปีละยังบ่มียงังเถอะเท่าเท่ากับชีวิตวงังพึ่งท่ายูทูบแหละว่าสั้น เดี๋ยวอะไรใกล้ๆน่าจะตัดสินใจพลาดหรือเปล่านะถิ่มไปงงเลือกอะ่ะไกลหัวปวดหัวสีไข่นี่ยเราวิธีปวดหัวสีไข่คนอิน บักไซบทนำบุ๋มป้าเนาะเดี๋ยวเขาวางกตคนรับกันอันนี้คืออันนี้คือการหาป้าท้ายนี่ท้ายเลยจะขีดขันตัดเป็นอย่างขันตัดมันใส่เวลาเดินกน เสียงไส์พิมพ์หนังสือไส์นี่นี่อันนี้ล่ะลากไปลากหน้าอยู่เออแบบถ่ายแบบเรียเๆีรืหลอกตัดแบบหมดตัดเลย <laughs> ถ่ายแบบหมดตัดเดี๋ยวเขาใส่ห้ามเป็นเจ้เลรอ เดือนมาตัดยาน้องเนี่ยนั่นยาเลี้ยงมั่วไหมน่ะยามั้วตกไปละคณะอยู่ธรรมศาสตร์กันยังมีฝูงนควันเลี้ยงมัวนี่แหละเลี้ยงมัวเนี่ luôn nhưng xong năm không khỏi lại lạ <laughs> năm hàng ô đó có hơi mất đi <laughs> อตอนนี้ยังบัสไซค์กระถ่ายเก,ก็บไว้กันอน,นาคตน,นะตัง้งถึงละอนาคตจะตั้งถึงนั่น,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 นเดี๋ยวนี้ยังบูมีเวียงเนาะใครสนใจติดต่อใครสนใจยักให้ไปให้เวียร์ใติดต่อมาเลยเนาะ ตอนนี้มุงมิ้งเบียดเฮ็ดเน,ะน,นเาะทำการเบียดแท่ขอเงินเดือนรักสองล้านบวกเงินเดือนรักสองล้านบวกสี่ห้าล้านก็ดีน,นั้นกับน้องเขาเจ้าไหมตอนนั้นเป็นหน้าเดือนนี้เป็นน้องจบแล้ว Ha, ha, ha. คิดรถตเก่าอยู่นะจะเป็นยังไงเจ้ามีเงินเป็นตื่แต่บวกซี่แถวคือคนนั้นคือคนที่ใส่อะไรเขามีเงินพันตื่นแต่นั้นเขาแบบนีคิดรถต๊ะเก่าอยู่ค้างคือตื่นี่เงินไหลสามารถซื้อแบบสามารถซื้อแบบอะร พามนสมาเห้องจัดแต่ง้นังเรื่อ 累吗？ สมัยก่อนมันประมาณจ8ลเปราเดี๋ยวนี้สีหาราดเบอร์นั่นอันไม่ไรู้เขาซื้อมือสองสองราดมซื้อมันมสิบล้านไปอ๋อมูอม,มนันจะเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วกันมันจะประกาศขายอยู่นะ mình vẫn tiếp tục làm thôi cả. đây <laughs> sẽ tiếp cận rồi đấy. quên ván ván à. oh. đi tìm chụp mà gờ. mặn bị chìm rồi mướn

ถ้าไปเห็นเวีย้ยให้คนอื่นนี่แบบคุ้แมแบบคุ้มแบบบนรวยเนาะมีแต่นะ